เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถใช้งานสภาพดีราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกขายครับคันนี้ โตโยต้าครับ toyota camry โฉมออสเตรเลียครับโฉมนอกปีเก้าสี่เครื่องดีเกียร์ออโต้ใช้เบนซินนะครับไม่แก๊สเครื่องสดๆเลยเครื่อง ห้า เอส สองจุดศูนย์ เครื่องดีเกียร์ดีครับเดินเรียบในน้ำมันล้วนๆนะครับสดๆตัวเกียร์ออโต้เข้าดีเข้านิ่มสีสันสวยงามบอดี้เดิมๆบางๆครับล้อแม็กกับยางดอกหนาใช้กันได้อีกยาวห้องโดยสารสะอาดเบาะผ้าไม่ขาดฟูๆทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าบอดี้เดิมๆหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักพร้อมใช้เดินทางไกลได้สบายเล่มชุดโอนครบภาษีหกห้านะครับภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทพิกัดดูรถอยู่นครปฐมเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ